สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โซฟแฮร์ผมดูหนาช่วยลดผมขาดหลุดร่วง โซฟสกิน Skin Youth Drop Milky Lotion Sunscreen กันแดด คุมมัน กันผิวแก่
สัปดาห์นี้ค่ะ เอิงยังพาทุกคนมาปักหมุดกันที่อารีกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าร้านอาหารเยอะจริงๆ ร้านนี้เนี่ยได้รางวัลมิชลินบิบกูมอง หก ปีซ้อน ตอนนี้เอิงอยู่ที่ร้านชื่อว่าเลลาวค่ะ หมึกไข่เลลาว ปลากระพงทอดลุยสวน เปรี้ยวนำหวานตามเครื่องครบ ร้านขนมหวานมะลิวัน น้องขนมชั้น หอมใบเตย มันแต่หวานน้อย ร้านนี้อร่อย ร้านนี้อร่อย
เริ่มต้นรายการวันนี้มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมกิจกรรมโครงการคลองเปรมประชากรหน้าบ้านริมคลองหน้ามองหน้าอยู่เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากรให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนและเป็นต้นแบบในการพัฒนาชุมชนริมคลองสายต่างๆในพื้นที่กรุงเทพณชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งเขตจตุจักรในการนี้นายขจิตชัดวานิชปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมพิธีและร่วมกิจกรรม
โครงการหน้าบ้านริมคลองน่ามองน่าอยู่เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เราจะพัฒนาชุมชนริมคลองให้ดีขึ้น ต่อไปจะมีศูนย์ฝึกอาชีพที่นี่ มีบ้านเด็กเล็กที่นี่ทำให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่น่าอยู่คลองนี้เป็นคลองที่น่าอยู่คลองนี้เป็นแหล่งรายรายได้เป็นแหล่งอาชีพของเราทุกคนต่อไป
สำหรับโครงการคลองเปรมประชากรหน้าบ้านริมคลองหน้ามองหน้าอยู่เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนโดยแบ่งการดำเนินการออกเป็นสามระยะคือระยะสั้นคือสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อให้ชุมชนน่าอยู่ระยะกลางคือพัฒนาอาชีพสร้างรายได้เพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งและระยะยาวคือขยายผลชุมชนน่าอยู่ชุมชนเข้มแข็งไปทุกชุมชนริมคลองเปรมประชากรเฉพาะการดำเนินการในระยะสั้นจะเป็นการให้ความรู้แก่ชุมชนในการพัฒนาสภาพแวดล้อมของบ้านเรือนและชุมชนมีการนำร่องสามชุมชนคือชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งชุมชนประชาร่วมใจสองเขตจตุจักรและชุมชนวัดรังสิตจังหวัดปทุมธานีรวมบ้านเรือนทั้งสิ้นหกร้อยเก้าสิบสามหลังโดยจัดให้มีการประกวดชุมชนที่มีการพัฒนาดีเด่นแบ่งการประกวดออกเป็นสองระดับคือหนึ่งระดับคลัสเตอร์หรือกลุ่มบ้านย่อยๆในชุมชนและสองระดับชุมชน
ในสิ่งที่ทางไทยเบฟจำกัดจะเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับก็คือว่าเราจะเข้ามาสนับสนุนในเชิงของการพัฒนาสังคม ซึ่งในบริษัทของไทยเบฟจำกัดเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ พัฒนาใน ห้า มิติด้วยกันนะครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษานะครับเรื่องของการแพทย์นะครับเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเรื่องของกีฬาแล้วก็เรื่องของการพัฒนาชุมชน
สำหรับกิจกรรมภายในบูธไทยเบฟนำเสนอ นิทรรศการเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนริมคลอง โครงการคลีนคลอง การพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชน เช่น ชุมชนย่านกะดีจีน บางกอกน้อย แนวคิดการทำงาน บวร บ้าน วัด โรงเรียน และบวร ยกกำลังสอง บริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคม รัฐ ราชการ นิทรรศการเกี่ยวกับสถานีเก็บกับรีไซเคิล สถานีเก็บกลับของชุมชนย่านกะดีจีน โรงเรียนบ้านไม้ขาว และอื่นๆ ผลลัพธ์คือ สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อดูแลที่อยู่อาศัย สิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ให้ดี ส่งเสริมภาพลักษณ์การสัญจรและท่องเที่ยวคลองเปรมประชากรในระยะยาว สร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมให้กับคลองเปรมประชากรและชุมชนที่อยู่ริมคลอง
การจัดงานอย่างเงี้ยก็เป็นจากการตัวอย่างที่ดีทำให้เราเห็นตัวอย่างว่าเพื่อนๆเราที่ขึ้นมาอยู่บนบ้านมั่นคงแล้วเนี่ยมีความสุขมีสภาพแวดล้อมที่ดีผมว่าจริงแล้วหลักที่จะให้เพื่อนๆเราเข้าใจเนี่ยคือเอาตัวอย่างที่สำเร็จแล้วเนี่ยให้เขาเข้าใจให้เป็นตัวอย่างแล้วผมว่าจัดงานนี้ก็ดีผมก็จะน่าจะมีชุมชนอื่นที่ยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยมาดูตัวอย่างว่าเออบ้านเขาอยู่มั่นคงมีกิจกรรมมีงานมีการที่ดีนะเพราะผมว่าสิ่งสำคัญคือต้องทำความเข้าใจอย่าไปให้ข้อมูลที่ผิดเพราะบางคนไปให้ข้อมูลที่ผิดเรื่องโอ้จะได้เงินเวนคืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีหรอกทุกอย่างก็เท่าเทียมกัน
มาถึงช่วงมันตราสตอรี่ค่ะ ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่ย่านอารีกันนะคะ โดยที่ร้านแรกนะคะที่พามาตะลุยกินกันต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาดังแล้วก็มีรางวัลการันตีด้วย ได้รางวัลมิชลินบิบกูมอง หก ปีซ้อน ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีนี้ได้บิบกูมองนะคะ ได้ หก ปีรวดเลย แต่ไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังได้รับการรับรองมาตรฐานชาหรือว่า เอส เอช เอ จากททท แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยนะคะ รวมถึงเขาได้รับเลือกเป็นร้านอาหารไทยซีเล็คประเภทคลาสสิก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงพาณิชย์ด้วยก็คือรางวัลเขาแน่นมากจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อว่า "เล ลาว" ค่ะ ร้านนี้ถ้าเกิดสมมติว่าฟังแต่ชื่อเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นร้านขายอาหารอีสานนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเมนูเขาไม่ได้มีแค่อาหารอีสาน แต่ว่ามีอาหารทะเลปนอยู่ด้วยเยอะมาก เพราะอะไรก็เพราะว่าเจ้าของร้านบ้านเขาอยู่หัวหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรเมนูอาหารต่างๆ อาหารการกินก็จะมีอาหารทะเลผสมอยู่เยอะ แล้วก็หัวหน้าแม่ครัวเฮเชฟอะค่ะ ก็คือเป็นแม่ครัวที่บ้านของเขาที่หัวหินที่มาควบคุมการทำทุกอย่าง แล้วยังคงลงมือทำอยู่ด้วยนะคะ คือต้องบอกว่าร้านนี้พออาหารมาเสิร์ฟนะ จานใหญ่มากดูอลังการมาก แต่ว่าราคาเอิงถือว่าคือคุ้มมากจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะมาทานแนะนำว่าขอให้โทรมาจองโต๊ะก่อน เพราะอย่างที่ร้านที่สาขาอารีนะคะ มี สาม ชั้น แต่ตอนเที่ยงคือเต็มทุกชั้น เขาขายดีมาก แล้วก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งย่านอารีเลย เพราะฉะนั้นเอิงก็เลยไม่พลาดค่ะที่จะพาทุกคนมาปักหมุดร้านนี้อ่ะพามาดูเมนูก่อนนะคะ คือจริงๆเมนูที่เนี่ยเยอะมาก แต่ว่าที่สั่งมาเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ปลากระพงทอดลุยสวน มีข้าวขยำปู มีกระเฉดกุ้ง ตำส้มโอค่ะ แกงส้มปลากระพงพริกสด แล้วก็สุดท้ายค่ะ สายแซ่บต้องสั่งตำถาดเลลาว ก็คือถ้าเกิดดูเมนูนะ เอิงว่าที่ signature เลยก็คือมีนี่ปลาหมึกกับตำถาด อย่างแรกที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือจานนี้ค่ะ นี่คือเมนูชื่อว่าหมึกไข่เลลาวนะคะ เป็น signature ของร้าน สองร้อยแปดสิบห้า บาท ปลาหมึกสดๆจากทะเลหัวหินค่ะ ไข่คือทะลักออกมา น่าจะเอาส้อมไปจิ้มมากๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำมาจากมะนาวแท้เป็นมะนาวแป้นด้วย ราดอืมอ่ะให้ดูค่ะ ความหนึบ อืมซอสเขาอะค่ะ ออกหวาน เพราะฉะนั้นอะเวลาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอะมันตัดรสกันพอดี เพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดจะแบบเผ็ดกับเปรี้ยวนำ อร่อยมากสำหรับสายหนวด หนวดก็ดี อืมมันหนึบแต่ปลาหมึกต้องแบบนี้ แต่มีความนุ่มข้างใน ไม่ได้แข็งแบบเคี้ยวไม่ได้ รสชาติที่ถูกต้อง ถ้าเกิดดูนะคะ ไซส์เขาเป็นไซส์ที่เท่ากันเกือบทุกๆตัว แล้วเขาก็จะมีน้ำซอสสูตรพิเศษของเขา ซึ่งเขาไม่ได้บอกเราว่าน้ำซอสเนี่ยทำมาจากอะไร ปลากระพงทอดลุยสวนนะคะ คือจะเห็นว่า ดูสิ เนื้อปลาฟูมากเลยค่ะทุกท่าน อื้อหือ น้ำราดเขาแซ่บมาก เปรี้ยวนำ หวานตาม เครื่องครบค่ะ แล้วก็ปลาสดมาก สี่หกห้า กินได้ทั้งบ้าน ต่อมาข้าวขยำปู อันนี้คือเขาคลุกมาแล้วใช่ไหมคะ ที่น้ำราดหรือเรามีน้ำจิ้มราดเพิ่มให้อีก
เออคลุกมาเรียบร้อยแล้ว
เขาคลุกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้าวขยำปูที่เอิงชอบคือข้าวต้องไม่แฉะแล้วก็เหมือนแบบข้าวแข็งหน่อยแล้วคลุกกับปู ปูสดมากค่ะ เป็นกรรเชียงปูหวานเลยอ่ะ อืม อันนี้ก็ต้องสั่งข้าวขยำปูสามร้อยเก้าสิบห้า อันนี้เป็นแกงส้มปลากระพงดูชิ้นปลากระพง ตามชื่อเลยค่ะ ตักมาแกงส้มปลากระพงพริกสดนะคะ ชามนี้ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ดูชิ้นปลาสิคะ เอิงเป็นคนชอบกินส่วนเนื้อนะคะ ไม่ได้ชอบกินส่วนท้อง เพราะฉะนั้นจะตักส่วนเนื้อ อืม หอมกะเพราขึ้นจมูก ขึ้นจมูกเลยอะ เปรี้ยวนำ หวานหน่อยๆ เค็มหน่อยๆ ตาม ปลาสดมาก คือที่เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นอาหารทะเลนะ ปลาเปลือยใดๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสด เนื้อปลาแบบแน่น ดึงดังมาก แต่ขอกินน้ำอีก อร่อยอะ อืม แต่เมนูเนี้ยแซ่บนะ พริกก็เหมือนเป็นลูกโดด แต่มันต้มนานจนมันเปื่อย เพราะฉะนั้นมันเผ็ดทุกคน อันนี้เป็นผัดหมี่กระเฉดกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก สามตัว อันนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ถูกมาก ราคาดีมาก ถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพ ก็คือมีแบบ จุกๆ ไม่เละไม่แฉะนะคะ ตอนนี้เค็มนำซึ่งชอบเผ็ดตาม อาหารที่นี่รสชาติจัดจ้านแซ่บแต่ว่าแต่ละจานนะเขาจะมี character ที่รสชาติแตกต่างกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นแกงส้มจะเปรี้ยวนำถ้าเกิดเป็นผัดหมี่เค็มนำถ้าเกิดเป็นน้ำราดเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ปลาทอดจะหวานนำถ้าเกิดเป็นปลาหมึกอะตัวปลาหมึกซอสจะหวานเขาจะตัดด้วยรสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เผ็ดกับเปรี้ยวนำเพราะฉะนั้นออกมาจะกลมกล่อมส่วนอันนี้ตำถาดเลลาวปลาร้าหอมมาก นี่จะให้ดูนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเส้นตำถาดเอิงอะไม่ใช่สายส้มตำหรอกแต่เอิงรู้สึกว่านี่คือเส้นตำถาดที่ถูกต้อง เพราะว่าเอิงถามเขาค่ะถามพี่เขาก็บอกว่าใช้มือสับนะคะ แล้วก็เส้นน่ะมันไม่เล็กแล้วก็เละบางจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกินมันจะได้ความแบบกรุบกรอบส่วนข้างๆ มีหลายอย่างเลยค่ะ ให้เลือกชิม อันนี้ไข่ใช้ไข่เป็ดใช่ไหมคะ แดงมากส้มมาก ดูดีมากไข่ยางมะตูมของเรา แล้วก็อื่นๆถ้าอยากจะทานค่ะ เขามีเครื่อง ให้ทานด้วยคือ อันนี้แคบหมูกระจก หมูยอ แล้วก็แหนม อันนี้แหนมกินได้เลยใช่ไหมคะแทนได้เลยแหนมแซ่บอะแซ่บมาก เวลากินนะคะเอิงถามนิดนึงเอิงอะไม่ใช่สายกินส้มตำถ้าเกิดเป็นตำถาดแบบนี้วิธีการทานเขาคลุกรวมกันไหมคะหรือเขาแยกกันทานอ๋อ คือตักออกมาแล้วก็ทาน โอเคเฮ้ยเป็นตำปู ตำปูนะคะ ร้อยเก้าสิบห้าบาทคุณพระต้องมาแล้วแหละ ที่นี่เขามีห้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมีห้องด้วย เวลามามาหลาย ๆ คนจะได้กินหลาย ๆ อย่าง อืมเส้นกรอบถูกต้องปลาร้ากลิ่นไม่ได้แรงเลยค่ะปลาร้ากลิ่นเบาแต่หอมปลาร้าเอิงให้อาร์ตสั่งใส่พริกหนึ่งเม็ดเพราะใจไม่กล้าพอ ทอดเองเลยเหรอคะอืมหอมอืมชิมแหนมหน่อยไม่ได้กินแหนมมานานมากอร่อยอ่ะตอนเนี้ย ตำไทยส้มโอค่ะ อืมน้ำเขาข้นเข้มข้นมากค่ะเปรี้ยวนำเผ็ดตามแต่พอกินกับส้มโอแล้วพอดีอร่อยมากๆค่ะอร่อยมากๆนี่คือกุ้งแห้งเหรอคะเป็นกุ้งแห้งที่แบบเนื้อหนังถึงอวบอ้วนขนาดนี้ ต้องบอกว่ารสชาติจัดจ้านทุกจานอร่อยมาก เรียกว่าอร่อยทุกๆจานเลยนะคะ ตรงตามคอนเซปต์ของร้านค่ะ คอนเซปต์ของร้านเลลาวก็คือความอร่อยที่ลงตัวสูตรครอบครัวคนหัวหิน ถ้าเกิดใครอยากจะมาทานร้านนี้นะคะ เลลาวสามารถมาได้เขาไม่ได้มีแค่สาขาที่ซอยอารีนะคะเขามีสองสาขาด้วยกัน แล้วก็ร้านเขาเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่ง last order คือ สามทุ่มครึ่ง แนะนำแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะมาช่วงที่คนเยอะๆ อย่างเช่นช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงเย็นน่ะ แนะนำโทรมาจองร้านก่อนนะคะ จองที่นั่งก่อน เพราะว่าคนแน่นแล้วก็คนเยอะจริงๆ โดยที่ถ้าเกิดสมมติว่ายิ่งมาแบบหลายๆคนนะคะ เป็นกลุ่มเพื่อนควรจองโต๊ะ และถ้าคุณรู้ว่าคุณเสียงดัง กลัวจะไปรบกวนโต๊ะข้างๆ เพราะที่นี่เขามีห้องรับรองค่ะ เก็บเสียงได้ ไม่ว่าคุณจะเมาส์ใครก็คือเชิญห้องค่ะ เขามีห้องด้วยค่ะ หลังจากที่เราไปแบบแซ่บๆที่เลลาวกันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ จบของคาวแล้วต้องหาของหวานล้างปากกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงของหวานโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นขนมไทยที่ซอยอารี เจ้าเดียวที่ยืนหนึ่งคือต้องบอกว่าถ้าเกิดใครมาต้องแวะร้านนี้ แต่แวะแล้วเขามีของขายหรือไม่มีเนี่ยต้องว่ากันอีกทีนะคะ คือร้านขนมหวานมะลิวัลย์ ร้านนี้เนี่ยเอิงได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานมากแล้วกะทิอะไรใดๆที่เป็นขนมไทยอร่อยมากๆโดยเฉพาะเปียกปูน
ขนมชั้น
สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ถ้ามาแล้วเหลือให้ซื้อต้องจัดเพราะฉะนั้นมาถึงอารีแล้วนะคะพลาดไม่ได้ต้องแวะร้านนี้คือเอิงจะบอกว่าเอิงอะตามมาคือทีมงานเขามาบอกว่าขอให้เก็บเปียกปูนไว้ให้แล้วเพราะเปียกปูนหมดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าคือเอิงมาถึงประมาณเที่ยงนิดๆขนมเปียกปูนเราคือเหลือหนึ่งกล่องถ้วนนะคะร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านขนมไทยตำนานแถวย่านอารีเพราะว่าอยู่ที่ซอยอารีมา สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะเขาเปิดตั้งแต่ต้นซอยอารีกลางซอยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือค่อนทางต้นซอยคือเลี้ยวเข้ามาที่ซอยอารีเนี่ยสักไม่กี่ร้อยเมตรประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเมตรก็ถึงแล้วค่ะอยู่ทางขวามือนะคะโดยที่ต้องบอกว่าเจ้าของน่ารักมากเป็นแบบการทำกันของกลุ่มญาติครอบครัวตัวอทุกคนชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้ค่ะแอบไปคุยกับพี่อาร์ตแล้วนะคะรู้เลยว่าทำไมหลายคนถึงติดใจเห็นไหมคะว่าคนเดินซื้อตลอดเวลาอย่างแรกเลยคือรสชาติรสชาติเข้มข้นมากครั้งที่แล้วมามาถ่ายรายการเราไม่ได้ถ่ายร้านนี้นะแต่พวกเราทุกคนที่ออกกองคือ สี่ห้า คนแวะแล้วทุกคนปักหมุดเหยียบเรียบร้อยเอิงอ่ะกินข้าวเหนียวแดงที่เป็นแบบกะทิข้างบนอร่อยมากแล้วก็เผือกกวนแล้วก็คือรสชาติเขาอะเข้มข้นไม่หวานแหลมกะทิแอบรู้มาว่ากะทิเขาอะมีเจ้าประจำที่เขาสั่งเป็นลูกนะไม่ใช่น้ำกะทิที่คั้นรวมถึงน้ำตาลเขาใช้น้ำตาลมะพร้าวจากสมุทรสงครามด้วยเล่ายาวมาก
เล่ายาวจริงๆ
สั่งก่อนเลยดีกว่าค่ะนอกจากเปียกปูนแล้วว่ามีอีกหลายอย่างเดี๋ยวให้พี่อาร์ตแนะนำอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมนูแต่ละเมนูมีแบบเยอะๆกี่อย่างบ้างในแต่ละวัน
ก็ทุกวันก็จะมีอย่างต่ำก็ ยี่สิบ อย่าง มากกว่า ยี่สิบ อย่างค่ะ
ยี่สิบขั้นต่ำ
ใช่ใช่ ใช่
ยี่สิบขั้นต่ำแต่ไม่ใช่มาแล้วได้กินทุกอย่าง
ใช่แล้วแต่เวลา
เพราะร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านน่ะเปิดตอน เจ็ด โมง แต่ว่าขนมก็จะทยอย เพราะเราจะทำเช้า ทำใหม่ทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ทยอยเสร็จ เสร็จครบจริง ๆ อะ คือประมาณ เก้าโมงครึ่ง สิบ โมง อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากมาตอนที่ฟูมากคือสิบโมง
สิบ โมง ใช่
ค่ะ
ที่จะแบบครบจริง ๆ อะนะคะ
เริ่มหมดบางอย่าง
บางวันเที่ยงก็หมดแล้ว แล้วก็บางวันก็บ่าย สอง
บางวันก็ไปถึงสามโมงสี่โมงอ่ะไม่แน่
ค่ะ
แต่ว่าบางวัน อย่างเงี้ย วันเนี้ยเนี่ยขายดี ๆ อย่างเงี้ย ก็เนี่ยคือถือว่า เกือบหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้คือประประมาณยังไม่บ่ายโมงยังบ่ายใหม่โมงก็คือ
ใช่แต่ก็อยากให้มาดู
เดี๋ยวนะอันนี้ตอนแรกเอิงมาเมื่อห้านาทีที่แล้วยังเต็มถาดอยู่อันนี้เอิงเก็บไว้ก่อนหนึ่งอันเพราะว่าอันนี้คือ
ใช่ ตะโก้ค่ะ
ตะโก้
ใช่ ตะโก้สาคูเผือก
ค่ะ
แล้วก็มะพร้าวอ่อนรวมกันเป็นรวมมิตร
เอาจริงๆคือร้านเขาขายเร็วมากนะคะนี่มันเร็วจนเอิงตกใจจริงๆอ่ะคือตอนแรกอ่ะเดินมายังเต็มอยู่เลยนะพี่อาร์ต
ใช่ ใช่ ยังเต็มแล้วก็หมด
หมดไปแล้วแล้วก็เปียกปูนก็คือหมดไปแล้วเหมือนกัน
ใช่
เราได้หนึ่ง พี่อาร์ตเก็บไว้ให้หนึ่งพิเศษอยู่ตรงนู้น
<chuckles> พิเศษ
แล้วก็ขนมที่ขายดีๆอีกเนี่ยขนมชั้น
ก็ขนมชั้นค่ะที่เป็น signature หวานมันหอม
ค่ะ หวานมันหอม
แล้วก็เหนียวนุ่ม
อ่ะ
<chuckles> อร่อย
ต้องชิม ต้องชิม แล้วมีขนมอะไรแนะนำอีกคะ
ก็พวกขนมที่คลุกมะพร้าวทั้งหมดก็ขายดีมากเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอม
โอ้โอเค
ค่ะข้าวเหนียวดำหน้ากะทิจะเหมือนหน้าข้าวหลาม
ค่ะ เอิงกินรอบที่แล้ว ที่เอิงมาซื้อ
ใช่มัน
แต่วันนี้มีไหมคะ
มีเก็บไว้ให้
เย
ข้าวเหนียวดำห้น้าสังขยา
ค่ะ
ขนมกล้วยก็บางคนเขาก็เรียกว่าขนมกล้วยไร้เทียมทานนะมันแบบกล้วยเยอะ
อ่า นี่ไงเปียกปูน
เนี่ย
แล้วก็อันนี้
ใช่
อันนี้สั่งกลับบ้านได้ไหมอ่ะเอิงสั่งกลับบ้านด้วยอันนี้มีมีไส้อะไรบ้างคะ
เปียกปูน ได้
กล้วยกับเผือกหรือว่า
เอ่อปกติมีแต่กล้วย
กล้วยอย่างเดียว
ใช่อันนี้ข้าวเหนียวดำหน้าสังขยา
ราคากี่บาทคะ เดี๋ยวขอ
ยี่สิบห้าบาท
อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน ยี่สิบห้า บาทต่อสองชิ้น
ใช่ ใช่
อันนี้สั่งไว้ก่อนเดี๋ยวหมด เอากลับบ้านชิ้นค่ะ
สี่มัด
ที่เก็บไว้
น่ะ
อันนี้อะไรอะคะ
เจ้าตาลเชื่อม
เจ้าตาลเชื่อม
เจ้าตาลเชื่อมกินหวานๆอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะเลือกอะไรดีเลยค่ะ
เยอะ ก็ต้องทยอยมาหลายๆวันค่ะเพราะทานทีเดียวก็ไม่ไม่ไหว
ใช่ ทานทีเดียวคงจะไม่ไหว อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาชิมเลย ชิมเลย ส่วนอันนี้ อันนี้คือสายข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดกะทิสดมะพร้าวน้ำหอม ดูความกะทิสดนะคะ โอ้โหตาย เป็นลมเลยดูสิ อย่าคิดว่าหวานนะคะ ไม่ได้หวานแหลม อันนี้กะทิแบบอ่อนนุ่ม มะพร้าวมันนุ่มขนาดไหน อันนี้จะเป็นมะพร้าวนุ่มเลยนะ ถ้าเกิดสมมติเป็นแบบที่ผสมอยู่ในพวกขนมไทยที่เป็นแบบขนมต้มอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแข็งกว่า แต่นี่คือแบบนิ่มยวบดูสิ อ่อนมาก อ่อนมากแม่ นึกว่าจะหวาน ไม่หวานมาก อร่อยมากเลยค่ะ แต่ขนมอะยังไงก็ต้องหวาน แต่มันไม่ได้หวานแบบหมอเบาหวานทำนัด เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดขนมยังไงก็ต้องหวานค่ะทุกคน อันนี้เป็นขนมชั้น ปกติจะมีสามรส อันนี้คือใบเตย อันนี้อัญชัน แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เอิงอยากชิมแต่หมด ก็คือกาแฟ เออบางคนชอบกินกาแฟ กลิ่นจะต่างกัน แต่ว่ารสชาติอะจะเหมือนกัน ก็คือ กลิ่นกะทิก็คือจะหอม เฮ้ย แค่ตอนจับอะก็รู้แล้วว่าน้องนุ่มนิ่มมาก ดูสิ อย่างเงี้ย ใครจะอดใจไหวอ่ะ อืม อืม หอมใบเตย มันกะทิ แต่หวานน้อย ขนมไทยที่เนี่ยค่ะ หวานน้อยนะคะ ไม่หมด ไม่ได้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเปียกปูนที่นี่ใดๆที่เป็นกะทิก็คือดีมาก เขาใช้มะพร้าวที่ไม่ได้อ่อนเกิน แล้วก็ไม่ได้แข็งเกิน คือถ้าเกิดอ่อนเกินอ่ะ มันก็จะแบบเละ แต่อันเนี้ยมะพร้าวกำลังพอดี เมื่อกี้คือขนาดวางไว้ข้างๆ มีคนหยิบ เขาขายดีมากจริงๆทุกคน คือเหมือนแบบทองอ่ะ ทุกคนแบบแย่งกันอ่ะ เปียกปูนกะทิค่ะ อืม นุ่มหนึบ หวานน้อย หอม อร่อยมาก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 ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีมะพร้าวขูดนะคะ เมนูนี้คือขนมต้ม ให้ดูข้างในน้องฉ่ำเยิ้มดูสิส่วนเมนูนี้น้องตะโก้ค่ะ ซีรีส์กะทิทีเด็ดของที่นี่ยังไม่หมดนะคะอันนี้คือขนมมันขนมมันอ่ะจริงๆเป็นขนมเก่าแก่นะเรากินตั้งแต่สมัยเด็กๆเราก็หากินยากมาก มีคนเดินผ่านมาเมื่อกี้ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยเนี่ยทุกคนแบบอ๋อเออใช่ใช่ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยต่อมา อันนี้เราก็คือเรียวมากนะคะแล้วก็แกะชิมหน้าร้านเลยอันนี้คือข้าวเหนียวดำหน้าสังขยาเอิงจะเอาน้องออกมาโชว์ตัวแบบนี้ดูความหนาของสังขยานะคะ นี่คือความหนาของสังขยา ความเนียนละเอียดของสังขยาดีมากเป็นการกินขนมไทยที่รู้สึก healthy ปกติแบบเวลากินขนมไทยเราจะรู้สึกถึงน้ำตาลที่พุ่งพุ่งกระจายไปทั่วร่างแบบอยู่ๆก็สดชื่นปูดขึ้นมาทันทีเพราะแบบเลือดสูบฉีดน้ำตาลไปแต่อันนี้ค่ะหวานอ่อนๆไม่หวานแหลม ขนาดแบบคัสตาร์ดเขาอะยังไม่หวานเลยคือขนมไทยส่วนมาก character จะเป็นหวานแหลมๆนะคะแล้วก็หวานนำแต่เนี้ยไม่ อันนี้คือข้าวเหนียวดำหน้ากะทินะคะ คือกะทิเข้มข้นถั่วแดงเขาแน่นแบบจุกๆเลยนะคะเนี่ยข้าวเหนียวเขาว่าบางอันมันนุ่มบางอันมันยังกรึบๆอยู่มี texture แล้วถั่วดำอร่อยมากเยอะมาก ข้าวเหนียวดำกะทิอ่ะตัวข้าวอ่ะเขาจะมีความใช้ข้าวเหนียวที่นุ่มบวกกับข้าวที่แบบกรึบๆมี texture ของถั่วแดงมันๆแล้วก็กะทิราดชุ่มฉ่ำกะทิไปทุกอณูดีมากอร่อยมากๆ เรียกว่าต้องบอกนะคะว่าเป็นร้านขนมไทยยืนหนึ่งแล้วก็เป็นตำนานย่านอารีจริงๆเพราะว่าชิมแล้วค่ะคือกะทิเขาหอมมากขนมไทยไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานแหลมแล้วก็อร่อยทุกอย่างเพราะฉะนั้นค่ะใครอยากจะมาทานนะคะร้านขนมไทยมะลิวัลย์เขาเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ค่ะเปิดตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้าแต่ถ้าเกิดอยากจะมาตอนขนมฟูแล้วทุกอย่างประมาณยี่สิบกว่าอย่างต่อวันให้มาตอนสิบโมงเช้าส่วนปิดเมื่อไหร่แล้วแต่ของหมดค่ะแนะนำมาไม่เกินเที่ยงนะคะถ้าเกิดสมมติมาหลังเที่ยงเนี่ยอาจจะมีขนมบางอย่างที่คุณตั้งใจจะซื้อแต่ว่าหมดแล้วโดยเฉพาะขนมชั้นแล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาจะมีเมนูที่ทำทุกวันกับบางเมนูที่เป็นเมนู special ของแต่ละวันด้วยเพราะฉะนั้นเวลามาจะได้ทานขนมไม่ซ้ำกันค่ะอยากจะมาทานขนมไทยแนะนำร้านนี้จริงๆค่ะร้านขนมไทยมะลิวัลย์ คำว่าผิวแก่พูดเบาๆก็เจ็บสี่สัญญาณผิวแก่ถ้าไม่รีบดูแลอาจจะผิวแก่ก่อนวัยมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างสัญญาณแรกก็คือฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำจากสิวจะชัดมากขึ้นเป็นสัญญาณที่บอกว่าอายุของเรามากขึ้นมักจะพบในคนที่อายุ สามสิบ ปีเป็นต้นไป พออายุเรามากขึ้น การกำจัดเม็ดสีต่างๆ ก็จะเริ่มช้าลง ต่อมาสัญญาณที่ สอง ก็คือริ้วรอยเล็กๆ อายุที่มากขึ้นทำให้การสร้างคอลลาเจนลดลง เป็นสาเหตุทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้านะคะ รวมถึงรูขุมขนที่กว้างขึ้นค่ะ ปัญหารูขุมขนกว้าง เกิดจากการผลิตไขมันบนใบหน้าที่มากขึ้น เช่น คนที่หน้ามัน ส่วนอีกหนึ่งสาเหตุก็คือคอลลาเจนลดลง อิลาสตินลดลง ความหนาแน่นของผิวลดลง ทำให้รูขุมขนขนาดกว้างขึ้นตามไปด้วยค่ะ ต่อมาสัญญาณที่ สาม ก็คือปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส นอกจากเรื่องของอายุแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอก เป็นตัวกระตุ้นให้ผิวของเราแก่ขึ้น คือแสงแดดมลภาวะต่างๆ แล้วก็อาหารการกินด้วยค่ะ ชอบทานอาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆ หรือว่าทานอาหารที่มีไขมันเยอะๆ รวมไปถึงการสูบบุหรี่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระจะไปทำลายเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนกับอิลาสติน รวมไปถึงกระตุ้นการสร้างเม็ดสี ส่งผลที่ผิวของเราทำให้ผิวไม่สดใส แล้วก็ดูหมองคล้ำ สัญญาณสุดท้ายนะคะ คือคุณภาพของผิวเริ่มแย่ลง ไม่ firm หย่อนคล้อย ไม่กระชับ เกิดจากร่างกายผลิตคอลลาเจนได้ลดลงค่ะ โครงสร้างต่างๆของใบหน้าก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ไขมันกระดูกบนใบหน้าสลายตัวไปทำให้ใบหน้าของเราดูหย่อนคล้อยไม่กระชับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สี่ สัญญาณผิวแก่นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้สังเกตแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ
Soap It by Soap.
พอเข้าสู่เลขสามปุ๊บเนี่ยฝ้ากระจุดด่างดำคือมันมาพร้อมกันหมดเลย ผู้หญิงอะร้อยทั้งร้อยนะ ถ้าประจำเดือนมาแล้วไม่ปวด happy มาก อายุไม่ใช่เรื่องตลกนะ ตัวช่วยเราต้องมีนะคะ กินกันแก่ค่ะ ไม่อยากแก่ ต้องเด็กตลอด สวัสดีค่ะส้มจี๊ดนะคะ อาชีพหลักนะคะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เวลาว่างๆก็อาจจะแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ พอเข้าสู่เลขสามปุ๊บเนี่ยฝ้าบ้าง กระบ้าง จุดด่างดำริ้วรอยต่างๆ คือมันมาพร้อมกันหมดเลย นอกจากฝ้ากระแล้วนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ส้มรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปอะอย่างเรื่องแบบประจำเดือนอะคือผู้หญิงอะร้อยทั้งร้อยนะ ถ้าประจำเดือนมาแล้วไม่ปวดอะคือเป็นอะไรที่แบบ happy มาก เวลาประจำเดือนมา มีงานหรือมีอีเวนต์หรือใครชวนไปไหนนี่ฉันขอนอนอยู่บ้านค่ะเพราะฉันไม่ไหวฉันจะปวดท้อง คือบอกเลยว่ามันต้องมีตัวช่วยจริงๆค่ะ ไปเห็นตัวหนึ่งวิตามินอาหารเสริมเนี่ยแหละ ซึ่งเรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอะเหมาะสำหรับวัยเรา แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับเราด้วย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะช่วยปรับสมดุลร่างกายข้างในอะไรเงี้ย อย่างเวลาแบบมีประจำเดือนก็อาจจะช่วยบรรเทาเรื่องการปวดท้อง ไม่ไม่รีรอค่ะ อยากพิสูจน์ว่าแบบมันเห็นผลหรือเปล่า หลังจากที่เราได้ทานตัว เฟอร์ติ ดับเบิลยู ไปใช่ไหมคะ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันดีจริงๆ ตอนประจำเดือนมาเนี่ย จากที่แบบเราปวดมากๆ อาการปวดท้องอ่ะ มันก็ลดลง พวกผิวอะไรเงี้ยก็กระจ่างใสขึ้น ฉันแบบมีความสุขอ่ะ ฉันจะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าฉันมีตัวช่วยบำรุงฉันได้ตลอดเวลา กินกันแก่ค่ะไม่อยากแก่ต้องเด็กตลอด คือจริงๆแล้วอ่ะยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบประจำเดือนมาไม่ปกติบ้าง ปวดท้องเหมือนเราอะไรเงี้ยคือก็สามารถทานตัวนี้ได้เหมือนกัน เฟอร์ติ ดับเบิลยู นะคะก็จะเป็นแคปซูลสำหรับทานแล้วก็เพื่อปรับสมดุลในร่างกายของเรา ร่างกายคือ active มากค่ะ เพราะว่าตัวนี้ตัวช่วยของเราดีจริงๆ เพื่อนๆหลายคนนะคะที่เข้าสู่เลขสามแล้วนะคะ บอกเลยว่าอายุไม่ใช่เรื่องตลกนะ ถ้าทุกคนอยากแบบสวยอมตะนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวช่วยเราต้องมีนะคะ เฟอร์ติ ดับเบิลยู ค่ะ ทานไปเลยค่ะ รับรองความสาวจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะทุกคน
เปียงไข่หมักซอสซีอิ๊วน้ำมันงาและหอมเจียว มันยาวมากทุกคน คงต้องมาร้านนี้อีก ดีมาก พามาต่ออีกหนึ่งร้านนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้ค่ะ เป็นร้านไอศครีมสัญชาติญี่ปุ่นที่ดังมาก
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ชิมชิมชิม เป็นคนชอบกาแฟ ไอติมกาแฟอร่อยไหม อันนี้ขายดีที่สุด ชิมสิบคำก็อิ่มแล้วอะ อร่อยมากเลยค่ะ